สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยเลยครับกับประจำวันที่ 17 เดือนกันยายนของช่วงประเด็นของช่วงเช้าเลยครับประเด็นข่าวสารแรกของวันนี้ครับถือว่าเป็นข่าวที่ต้องบอกว่าช็อกแฟนบอลปราสาทสายฟ้าเลยครับจากทางฝั่งของเนมันยานิโคลิชเลยครับล่าสุดเลยครับมีการอัปเดตออกมาเลยครับว่าเจ้าตัวนั้นครับยังไร้ชื่อทั้งในไทยลีกและ ACL ครับสอชัดเจนเลยครับว่าในช่วงเลกที่2ครับอาจจะไปได้อยู่กับทีมต่อไปเลยครับโดยซึ่งก็ถือว่าเปิดหัวมาประเด็นแรกของวันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ทำเอาแฟนบอลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับอึ้งกันไปเลยเลยครับเพราะว่าทางฝั่งของเนมันยานิโคลิชนั้นครับดาวยิงชาวเซอร์เบียที่ตอนปรีซีซั่นครับโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงยิงประตูได้แทบทุกนัดแต่พอเข้าสู่ฤดูกาลจริงครับกลับไม่มีชื่อทั้งในไทยลีกและ AFC แชมเปี้ยนลีกในรายการของอีลิทนั่นหมายความว่าอย่างน้อยในช่วงเลกที่1ครับเราอาจจะไม่ได้เห็นเขาลงสนามช่วยทีมใน2รายการใหญ่อย่างแน่นอนและกระแสข่าวก็เริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆเลยครับว่าในช่วงเลกที่2อาจไม่มีชื่อของทางฝั่งของนิโคลิชอยู่กับทีมต่อไปเลยครับและนี่เลยครับถือเป็นอีกหนึ่งปริศนาในแคมป์ของปราสาทสายฟ้าอะไรครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับกองหน้าที่เคยถูกมองอะไรครับว่าจะเข้ามาเพิ่มมิติการจบสกอร์ให้กับทีมแต่ตอนนี้ครับกลับถูกกันเลยครับออกจากสารระบบไปซะอย่างนั้นแหละครับแฟนบอลบุรีรัมย์คิดอย่างไรกันบ้างเลยครับนี่คือการวางแผนของบอร์ดหรือสัญญาบอกลาล่วงหน้ากันได้เลยครับข่าวสารที่2ครับไปต่อที่ทางฝั่งของเจ้าชายฟาอิกกันหน่อยครับล่าสุดมีข่าวออกมาเลยครับว่าเตรียมที่จะคืนลังยกย้ายสโมสรอย่างทางด้านบรูไน DPMMFC ครับลุยลีกของมาเลเซียเลยครับโดยต้องบอกเลยครับว่าเป็นข่าวฮือฮาเลยเลยครับเมื่อมีรายงานเลยครับว่าทางฝั่งของฟาอิกเจฟฟี่โบเกียครับอีกทีมชาติบรูไนของราชบุรี FC ครับกำลังจะย้ายออกจากไทยลีกไปซับทีมบ้านเกิดเลยครับอย่างบรูไน DPMMFC เพื่อที่จะสู้ศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกครับในช่วงตลาดหน้าหนาวเลยครับหรือเดือนมกราคมปี 2026 เลยครับโดยสับทางฝั่งของฟาอิกนั้นครับแค่วัย 27 ปีครับที่คนไทยรู้จักกันในฐานะเจ้าชายฟาอิกเลยครับที่ลงเล่นในกับราชันมังกรครับตั้งแต่ปี 2023 แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาครับโอกาสในสนามถือว่าน้อยมากเลยครับลงเล่นรวมทุกรายการครับแค่เพียงแค่ 19 นัดยิงไปได้ 2 ประตูและในซีซั่นนี้ครับยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามแม้แต่นัดเดียวเลยครับซึ่งการย้ายครั้งนี้ครับอาจจะเป็นถือเป็นการ restart ในเส้นทางอาชีพของฟาอิกเลยครับเพราะทางฝั่งของบรูไน DPMMFC เพิ่งจะกลับมาลุยลีกสูงสุดของมาเลเซียอีกครั้งในรอบ 17 ปีหลังจากหายไปตั้งแต่ปี 2007 เลยครับโดยตอนนี้ครับทีมทำผลงานไม่ดีเลยครับแข่งไป 3 นัดมีเพียงแค่ 1 แต้มหลังอันดับที่ 12 จาก 13 ทีมเท่านั้นแหละครับซึ่งถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงครับคงเป็นโอกาสทองอะไรครับที่ทางฝั่งของเจ้าชายฟาอิกจะได้โชว์ของในเวทีของบ้านเกิดเลยครับและอาจจะเป็นตัวความหวังสำคัญในการพาทีมอยู่รอดในลีกของมาเลเซียเลยครับข่าวสารที่3ครับดราม่ากันต่ออีกเลยครับสำหรับดราม่าของสโมสรท่าเรือครับบุกพ่ายราชบุรีครับแถมต้องเจอโดนปรับ 30,000 บาทอีกด้วยเลยครับแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าแฟนบอลของการท่าเรือซีครับเจ็บ2ต่อเลยเลยครับเพราะนอกเหนือจากสิงห์เจ้าท่า จะบุกไปแพ้ราชบุรี FC ครับ1-0 ในศึกของทางด้าน BYD ไรซิกในลีก1เลยครับในปีนี้เลยครับเมื่อวันเสาร์ที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาที่สนามมิตรผลสเตเดียมแต่หลังเกมครับยังมาโดนทางฝั่งของคณะพิจารณาวินัยประยาเลยครับลงดาบปรับเงินอีกประมาณ 30,000 บาทครับเนื่องจากแฟนบอลของการท่าเรือครับตะโกนด่าผู้ตัดสินแบบพร้อมเพรียงกันเข้าข่ายผิดตามข้อ 4.1 เลยครับเรื่องของการกองเชียร์ใช้คำไม่สุภาพต่อบุคคลเลยครับสรุปเลยครับคือครั้งนี้ครับการท่าเรือครับไม่ได้แค่เสีย3แต้มแต่ยังต้องเสียเงินกองกลางอีกก้อนด้วยแหละครับไปตอนที่ประเด็นที่ 4 เลยครับยกกลับมากันที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์กันอีกครั้งเลยครับต้องบอกเลยครับว่าทางฝั่งของลุงเลวินประกาศลั่นแล้วเลยครับว่าได้สยบเสือร้ายครับปราสาทสายฟ้าประกาศกองทั่วไทยเลยครับแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยังคงโชว์ความยิ่งใหญ่ในบ้านอีกครั้งเลยครับหลังเกมล่าสุดพวกเขาสามารถสยบเสือร้ายครับอย่างยะโฮดารุมทักษิณได้สำเร็จและหลังจบเกมครับทางฝั่งของลุงเนวินชิดชอบครับประธานสโมสรครับได้ส่งข้อความโพสต์ผ่านซึ้งๆครับไปถึงแฟนบอลว่าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆเสียงเชียร์ขอบคุณแฟนๆครับทุกคนที่เข้ามาสร้างชัยชนะร่วมกันและนี่แหละครับคือพลังของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่ไม่ว่าจะเกมใหญ่แค่ไหนหากมีแฟนบอลอยู่ข้างสนามครับก็พร้อมที่จะสร้างชัยชนะไปด้วยกันทุกครั้งเลยครับก็ต้องขอแสดงความยินดีครับตัวแทนจากประเทศไทยกันด้วยแหละครับไปตอนที่ประเด็นนอกกันหน่อยเลยครับเป็นข่าวของฝั่งเวียดนามเลยครับถือว่าช็อกแฟนบอลเวียดนามมากน้อยสักเพียงใดเลยครับซึ่งทางฝั่งของฮานอย FC ครับสะบัดปากกาเลยครับแยกทางกับทางฝั่งของเตคูซังซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นข่าวใหญ่จากเวียดนามเลยทีเดียวเลยครับเมื่อสโมสรฮานอย FC ทีมดังแห่งศึกวีลีกครับออกมาประกาศแยกทางกับทางฝั่งของมาโกโตะเทกุโรบุริเลยครับกุนซือญี่ปุ่นวัย57 ปีอย่างเป็นทางการครับหลังคุมทีมได้เพียงแค่7 เดือนเท่านั้นเองนะครับซึ่งสถิติการคุมทีมของเทกุซังกับฮานอยนั้นครับคุมทีมไปทั้งหมด 16 นัดรวมทุกรายการครับชนะไป 9 เสมอไป 3 แพ้ไป 4 ยิงไปได้ 32 เสียไปถึง 20 ประตู แม้ผลงานโดยรวมจะไม่เลวเลยครับแต่สุดท้ายก็ต้องยุติหน้าที่ไปตั้งแต่วันนี้เลยครับโดยสโมสรนั้นครับยังได้ดันทางฝั่งของยูสุเกะอาดาจิเลยครับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคเลยครับขึ้นมารับบทกุนซือกัปตันทัพแบบชั่วคราวซึ่งสำหรับทางฝั่งของเทกุซังนั้นครับถือว่าผ่านประสบการณ์อย่างโชคโชนทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติไม่ว่าจะเป็นการพาเวกาตะเซนไดครับคว้าแชมป์เจลีก2เลยครับในปี 2009 พาทีมชาติญี่ปุ่นชุดU23 ปีครับคว้าแชมป์เอเชียนคัพ 2016 เป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่เคยคุม BG ปทุมครับคว้าทีมคว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ 2022 และลีกคัพ 2023 คุมชลบุรี FC ครับและล่าสุดอยู่กับฮานอย FC เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะอำลาฮานอยไปเร็วหน่อยเลยครับแต่ชื่อชั้นของเทกุยังคงเป็นที่น่าจับตามองเสมอมาเลยครับข่าวสารปิดท้ายก่อนนี้ครับขอยกกลับไปกันที่ปิดท้ายของไทยลีก2กันหน่อยครับเมื่อเว็บไซต์บอลไทย .com ต้องไงเครดิตกันด้วยเลยครับออกมาอัปเดตเลยครับว่าทีมจากลีกพระรองครับสอดที่จะแข่งแบบล้มโค้ชเลยครับเหตุก็เพราะเทคนิคมัวไปหมดเลยครับผู้บริหารเกาเหลาเละเทะไปหมดเลยครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าเดือดสุดๆครับในศึกของไทยลีก2หลังผ่านไปได้เพียงแค่ 5 สัปดาห์ครับก็มีเรื่องฉาวโฉ่หลุดออกมาเลยครับข้อมูลจากนักเตะรายหนึ่งครับเปิดเผยออกมาเลยครับว่าตอนนี้ครับมีสโมสรหนึ่งกำลังที่จะรวมพลครับเล่นไล่โค้ชกันแล้วเลยครับเพราะเหตุผลสำคัญก็คือไม่ยอมรับเทคนิคของกุนซือที่ถูกมองว่าปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นตำแหน่งแบบโมซัวเลยครับหน้ามือเป็นหลังเท้าแถมยังไร้ซึ่งจินตนาการเลยครับในการทำทีมไม่มีทิศทางการพัฒนาแค่นั้นยังไม่พอเลยครับปัญหาใหญ่ครับดันโผล่มาอีกเลยครับในระดับผู้บริหารอีกด้วยเมื่อบอร์ดผู้บริหารของสโมสรครับเกิดความขัดแย้งกันเองเก่งแย่งชิงเก้าอี้กันแหละครับเพื่อที่จะเอาหน้าบวกกับคนสนิทของประธานสโมสรครับที่เข้ามายุ่งจนเกินการแทงลับหลังกันเลยครับเละเทะไปหมดเลยแหละครับซึ่งผลลัพธ์ก็คือตอนนี้ครับสถานการณ์ของทีมเละตุ้มเป๊ะเลยครับนักเตะไม่ได้รับการดูแลเหมือนเมื่อก่อนหลังจบเกมครับก็ต้องหาอะไรกินกันเองบางทีครับก็ต้องซื้อข้าวกล่องขึ้นรถบัสกินและก็ไม่แยกย้ายกันไปหาของกินเลยครับจากที่เคยมีทีมงานดูแลแบบพร้อมสรรพนั่นเองนะครับซึ่งงานนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าถ้าสถานการณ์ไม่เปลี่ยนแปลงครับมีโอกาสสูงเลยครับที่โค้ชรายนี้จะอยู่ไม่ถึงในช่วงเลกที่2อย่างแน่นอนนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ